สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมจะมาแจกเจ้าตัวโปรแกรม นะครับผมโปรแกรมลด ไม่รู้มันลด input lag หรือเปล่ามันเป็น REG นะครับผมเป็นโปรแกรม REG นะที่ไม่ใช่ REG อ่ะมันเป็น REG ผมเป็น REG อ่ะผมมาทำเป็นโปรแกรมอ่ะ ขั้นแรกนะให้คน ไปที่ดาวน์โหลดนะ คือเข้าดิสมาแล้วดาวน์โหลดไปที่หน้าดาวน์โหลดได้เลยครับ ก็จะเห็นว่านี่ครับ ล่าสุดเลยฮะเป็นเนี่ย Protex เนี่ย REG Protex นะให้ทุกคนนั้นกดดาวน์โหลดมาเลยครับ โหลดมาแล้วใช่ไหมครับ ขออนุญาตปิดไปก่อนนะ คือโหลดไปแล้วใช่ไหมนี่โหลดมาแล้วใช่ไหมอย่าลืมไปโหลดไฟล์ .r ด้วยครับ ไม่ใช่เออเขาเรียกว่าอะไรเออช่างมัน ก็เรา ซึ่งผมจะลากมาหน้าเดสก์ท็อปด้วยกันนะ โอเคครับได้มาแล้วนะผมจะแตกไฟล์ครับแยกลงที่นี่ครับ แยกไฟล์ลงที่นี่อ่ะ เราก็จะได้ไฟล์ protect.reg มาครับ นี่ครับ นี่ไม่ใช่ .reg มันเป็น protect reg เราเดี๋ยวมันคลิกมา เป็นที่คำว่าโปรแกรมครับ พอเราเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ เวลาใช้งานนะครับก็ให้เรากดคลิกขวาครับ กด run admin หรือ run สำหรับ admin อ่ะ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ หรือใครอยากง่ายกว่านั้นก็คือแบบทุกครั้งเวลาเปิดโปรแกรมมาง่ายๆให้เราคลิกขวาครับแล้วมาที่คำว่า property ครับ ให้เรามา ที่คำว่า compatibility ครับ compatibility กด run this for program เอ้ย this program admin นะครับกด เนี่ยจากนั้นดับเบิลกดปิดได้เลยกดโอเคอะไรเนี่ยลองกดดับเบิลคลิกที่โปรแกรมดูครับโปรแกรมเนี่ย กด yes นี่ก็จะได้โปรแกรมแล้ว ซึ่งโปรแกรมมันจะมีชื่อว่านี่ REG Protex นะครับผม .exe นะให้มาที่ไฟล์ .exe นะ นี่ครับก็จะได้แล้วครับ ก็สามารถพับและใช้ได้เลยครับ วิธีการใช้งานนะครับผมก็ ให้เราเข้าเกมก่อนนะครับให้เรามาเปิด3ตัวนี้เลยก็ได้นะ ใครจะเปิดไหนก็แล้วแต่เลย จากนั้นก็สามารถกดปิดได้เลยนะเนี่ยกดปิดกลางกระบาดตรงนี้เลยหรือ ใครใช้แล้วมันยังไม่ดีพอแบบอยากใช้อีกอ่ะ อยากใช้อีกไม่ต้องรันโปรแกรมง่ายๆแค่กดพับอันนี้แล้วก็เล่นได้เลยอ่ะ เรากดรันเรากดอันนี้ใช่ไหมกดจีปุ๊บเราพับไป กดเล่นได้เลยครับถ้ารู้สึกว่ามันหน่วงๆหรืออะไรๆโทษอย่าโทษผมนะโทษ REG เขานะครับ ถ้าเรากดมา รันอีกรอบได้อีกนะครับ ตามนั้นครับ